ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรหมอิมนะครับผม ก็วันนี้มาขายมะม่วงนะครับ วันนี้พรหมอิมมาอยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อนๆก็บริเวณพระบรมธาตุนาดูนนะครับ ก็ตั้งแผงนะครับเพื่อนๆตั้งแผงนะครับเปิดท้ายขายมะม่วงกันเลยนะครับผม ก็ยังไงนะครับ ฝาก ช่วยกันอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการขายมะม่วง ที่บริเวณ บรมธาตุนาดูนกันนะครับผมเพื่อนๆโอเคครับไปกันครับ ครับเพื่อนๆก็ มาที่มหาสารคามนะฮะก็จะมาสักการะนะครับผม บรมธาตุนาดูนทุกครั้งนะครับเพื่อนๆพอดีก็วันนี้เอามะม่วงมาขายด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ ของพ่อน้ำอิมนะฮะจะขายบริเวณ ทางเข้าเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเข้ามานะครับ ก็จะเวียนซ้ายนะครับเพื่อนๆนะฮะ รถก็จะบังคับเวียนซ้ายเข้ามา ก็จะเจอแผงนะครับ เจอแผงของ พ่อน้ำอิมนะครับ เป็นแผงมะม่วงแผงแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะครับขอลงมะม่วงนะครับ ก็บรรยากาศนะครับเพื่อนๆก็พอดีเอาลูกเอาหลาน <laughs> มาด้วย นะครับ นี่ฮะบรรยากาศ นี่ฮะ วันนี้เราปล่อยกันราคาถูกๆนะครับเพื่อนๆนะฮะ30 4 โล 100กันเลยทีเดียว นะฮะเปิดท้ายขายของนะครับ นี่ฮะเปิดท้ายขายของกันนะครับ นี่ฮะพอเราเข้ามานะครับบริเวณพระธาตุนาดูนนะฮะ ก็จะมีที่ลานจอดรถนะฮะก่อนลานจอดรถ ก็จะมี ของขายมากมายนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ครับเพื่อนๆช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะ ก็มีพี่น้องนะครับผมหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้นะครับผม สักการะพระบรมธาตุนาดูนนะครับผม ก็ นะฮะตอนนี้พี่น้องเขาก็ มากันเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะฮะแผงมะม่วงเราก็ได้ตั้งจำหน่ายอยู่บริเวณ ทางเข้านะครับเพื่อนๆนะฮะ ทางเข้านะฮะอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นบริเวณ ทางเข้าพระธาตุนะฮะ ก็จะเข้ามาแล้วก็จะ มา เลนซ้ายนะครับตีซ้ายเข้ามานะครับผม นะฮะตีซ้ายเข้ามาเนี่ยฮะ มากราบมาไหว้สักการะนะครับก่อนบริเวณลานจอดรถนะครับ ก็แผงพ่อน้องอิมนะฮะ ก็ได้ มา จัดวางขาย นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆมะม่วงของเรานะฮะสุกพร้อมรับประทานกันเลยทีเดียวนะฮะงวดนี้นะครับเพื่อนๆรอบนี้จะเป็นมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองสวยๆนะครับเพื่อนๆนะฮะ บริเวณ พระธาตุนาดูนนะครับผม เหลืองๆนะฮะเหลืองๆ ก่อนเข้าพระธาตุนะฮะ ช่วยกันอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะฮะราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆราคาไม่แพง นะฮะช่วยกันอุดหนุนนะครับ ครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ช่องพอน้ำอิมกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะฮะ ที่เข้ามาสักการะพระธาตุนาดูนก็ช่วยกันอุดหนุนมะม่วงของน้องอิมอิมด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะรับรองหวานอร่อยแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้พ่อมีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ